สะเทือนวงการดิวอริสรา หลังแฉสี่พี่น้องอักษรย่อบอใบไม้ทำเว็บพนันดัง ระอุชี้เป้าแฟนเก่าก่อนปิดไอจีหนี หลังจากกรณีดิวอริสราออกมาโพสต์แฉเดือดถึงสี่พี่น้องว่า อะ บ้านทำเว็บพนันใหญ่ชื่อมาเก๊า888 มีพี่น้อง 4 คนผู้ชายหมด ชื่อเล่นบอใบไม้ทั้งบ้าน น้องชื่อบิ๊กพึ่งหมั้นวันนี้กำลังจะแต่งงานวันที่ 22 มกราคมที่จะถึงคาดว่าวงการเว็บพนันออนไลน์น่าจะไปร่วมงานแต่งถ้วนหน้า และมีคนมีชื่อเสียงร่วมงานเยอะ สายสืบตำรวจใดๆทำงานด้วยครับ มีข้อมูลอยู่แล้ว อยากรวบใคร รวบเลย ฝากนักสืบและผู้มีประสบการณ์ทำงานด้วยค่ะปล.ไม่ผิดที่มีความรักและแต่งงาน แต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรก ไม่ขาว ผิดกฎหมาย และกล้าจัดงานใหญ่โต ในขณะที่คนอื่นโดนจับกัน โชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลอกเงินคนไทยโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะไปส่องคอมเมนต์ดังกล่าวของสาวดิว เรียกว่าสะเทือนวงการมากๆค่ะ มีการชี้เบาะแสกันเดือด อาทิเปลี่ยนเม้นต์นะ ลองค้นหาคนคบเก่าแม่ดิว ชื่อยี่ห้อรถหนึ่งที่แพงๆ ชื่อเล่นบอชื่อแก๊งอักษรย่อ DM หรือเปล่าครับ วงในบอกมาว่ารู้ตัวละ แต่ไม่พูดดีกว่า รอแม่ดิวมาชี้แจงต่อไป เป็นต้นค่ะและล่าสุดโลกโซเชียลต่างเปิดวาร์ปพี่น้องบ้านบอใบไม้ที่สาวดิวออกมาแฉ และก็พบว่ามีการปิด IG หนีกันหมดแล้วด้วย ทั้งยังกลับไปย้อนส่องประวัติคนที่เคยคบสาวดิวก็คือไฮโซบอ จนข่าวดังกล่าวกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ